สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแยมอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ห้องเรียนอนุบาล1/2นะคะ วันนี้ครูแยมไม่ได้มาคนเดียวนะคะครูแยมมีคุณครูที่นักศึกษาฝึกสอนมาเป็นเพื่อน และช่วยทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพี่เจนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนประจำห้องเรียนอนุบาล1/2นะคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูแยมมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือปฏิบัติและเรียนรู้นะคะ คุณครูแยมและคุณครูเจ มีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ลงมือทำด้วยนะคะ เด็กๆ อยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ คุณครูแยมก็จะแนะนำท่าเต้นให้เด็กๆ ได้ดูก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างนะคะเท้าสะเอวค่ะ เด็กๆดูที่ครูเจนะคะ และย่ำเท้าไปมาค่ะ ท่าที่สองนะคะ ให้เด็กๆนำมือข้างใดข้างหนึ่งนะคะเท้าสะเอว และนำมืออีกข้างนะคะ ชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ และโยกตัวไปมานะคะ เราจะทำท่านี้นะคะ สลับซ้ายขวาไปมานะคะ ท่าที่สามนะคะ ให้เด็กๆยื่นมือไปข้างหน้านะคะ และนำมือประสานกันนะคะ แล้วค่อยๆกางออกนะคะ ท่าที่สี่นะคะ ให้เด็กๆกางแขนออกนะคะ และหมุนตัวหนึ่งรอบนะคะ ท่าที่ห้านะคะ ให้เด็กๆนำมือประสานกันทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่อกนะคะ และโยกตัวไปมาค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นประกอบเพลงพร้อมกันค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างมีความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างมีความรั แก่กับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ดูท่าเต้นจากคุณครูเจ แล้วไปซ้อมเต้นนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปมาให้คุณครูแยมและคุณครูเจดูด้วยนะคะ และวันนี้นอกจากกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้วนะคะ ครูแยมก็จะมาสอนเด็กๆ ให้รู้จักหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ ว่าแต่ละคนในครอบครัวเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เด็กๆ อยากดูหรือยังคะ ถ้าอยากดูแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณพ่อนะคะ father คุณพ่อ father คุณพ่อนะคะเป็นผู้นำครอบครัว มีหน้าที่ทำงานหาเงินมาใช้จ่ายให้กับครอบครัวนะคะ และอีกนอกจากนี้นะคะ คุณพ่อยังมีหน้าที่ทำงานซ่อมแซมในบ้านนะคะ ภายในบ้านอย่างเช่น ซ่อมเก้าอี้ ซ่อมโต๊ะ ซ่อมท่อน้ำเป็นต้นนะคะ และอีกอย่างนะคะ หน้าที่ของคุณพ่อก็คือการดูแลทุกคนภายในครอบครัวนะคะ ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
คนที่สองนะคะ คุณแม่ Mother คุณแม่ Mother คุณแม่นะคะ มีหน้าที่คอยดูแลเด็กๆ และคนในครอบครัวนะคะ คุณแม่บางท่านอาจจะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะ หรือบางท่านเป็นทั้งแม่บ้านและออกไปทำงานหาเงินเพื่อมาดูแลเด็กๆ และคนในครอบครัวนะคะ คุณแม่จะทำหน้าที่ทำอาหารทำงานบ้าน เช่น ซักผ้า ล้างจาน เก็บกวาดบ้านนะคะ แต่งานส่วนใหญ่ในบ้านนะคะ ทุกคนต้องช่วยกันทำนะคะ นี่คือหน้าที่ของคุณแม่ค่ะ ค่ะ ต่อไปสมาชิกคนที่3ของครอบครัวนะคะ คือลูกๆนะคะ ลูกสาวและลูกชายนะคะ หน้าที่ของลูกๆที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ และตั้งใจเรียน เวลาไปโรงเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เวลาเรียนออนไลน์ก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ และเวลาที่เด็กๆมีเวลาว่าง เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ นี่คือหน้าที่ของลูกๆนะคะ คือเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนและช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในครอบครัวของเราคือทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ดูแลกัน และรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนะคะ และเด็กๆล่ะคะ หลังจากที่ดูคลิปของครูแยมไปแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว และส่งมาให้เพื่อนๆในไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาล1/2ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมครูแยมมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า และเด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าในสัปดาห์หน้าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ